ครับ ยง Building Construction นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ มัณฑนาเวสเกต บางใหญ่ครับ งานที่เราทำต่อเติมที่นี่นะครับ ก็จะเป็นงานปูกระเบื้องนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากหน้าบ้านไปเลยนะครับ มีกระเบื้องมีหลังคา มีห้องต่อเติม อันนี้ก็คืองานกระเบื้องของเรานะครับ จากลงรถไปเลย ลูกค้าอยากให้ กั้นกรอบนะครับปลูกต้นไม้ แล้วก็กระเบื้องนะครับ เราจะไล่น้ำไม่ให้ขังนะครับ ให้ออกไปหน้าบ้าน ลงไปในร่องน้ำ แล้วก็ งานเทปูนนะครับ เราก็จะกั้นโฟม แบบนี้เพื่อไม่ให้เชื่อมกับ ตัวโครงการนะครับ ของกำแพงโครงการ อันนี้เก็บสีให้ลูกค้าหมดแล้ว ทั้งรั้วเลย รอบเลย รอบบ้านเลย อันนี้เป็นฝากระเบื้องนะครับ ฝาบ่อ ก็ยกได้นะครับ แล้วก็เศษปูนข้างล่าง เราก็ต้องเคลียร์ออกให้หมดนะครับ จะไม่มีเศษปูนอยู่ในท่อเลย โอเค ลายกระเบื้องนะครับ ต้องต่อกันทุกอัน นี่ฝากระเบื้องจะต่อกันทุกอันเลย น้ำเมื่อกี้เทสแล้วเรียบร้อย ไม่ขังนะครับ น้ำงานปูกระเบื้องที่ดี น้ำต้องไม่ขัง น้ำต้องโฟลว์ออกไปลงท่อหรือว่าจะออกไปหน้าบ้าน อันนี้ต้องโฟลว์ แล้วก็อีกนิดนึง ร่องตรงนี้เราเว้นไว้เพื่อโรยหิน เพื่อไม่ให้ส่วนโครงสร้างที่เราเทใหม่กับรั้วเดิมเนี่ยไปเชื่อมต่อกัน โอเค ตามมาทางนี้ ตรงนี้ก็ทำยากเหมือนกัน อันนี้เข้ามุม 45 เพื่อแล้วก็ให้ลายตรงกันด้วย นี่ ตรงมุมตรงนี้ อันนี้ก็จัดให้แล้ว นี่ฝาต้องยกได้ ยก service ได้ทุกบ่อครับ แล้วก็ต้องเรียบเสมอกันด้วย นะครับ จะได้ไม่เดินเตะ อย่างนี้เลยครับ อันนี้ก็เป็นหลังคาไวนิล นะครับ บวกกับ ตัวนี้เป็นโครงเหล็กชุบกาวาไนท์ ทาสีCOA นะครับ แล้วก็ทาสีกันสนิมตรงรอยเชื่อม แผ่นหลังคาเป็นตัวไวนิลนะครับ โคมไฟ ก็เป็นท่อเข้ามุมดัดเข้ามุม แล้วก็จะมี โพลีตัน ครับ ตัวนี้จะเป็น ไวนิลต่อกับโพลีตันเพื่อให้พอมีแสงลงมาบ้าง นะครับ แต่ว่าไม่เยอะเป็นสีชั้น แล้วก็อันนี้เป็นพื้นกระเบื้องนะครับที่เราปู ตัวนี้เป็น ห้องที่เราทำขึ้นมาใหม่ นะครับจากโครงเดิม เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวหนาสุด กระจกฟิล์มดำนะครับมองจากข้างนอก จะไม่เห็นข้างใน มันจะสะท้อนจะมองไม่เห็นว่าข้างในทำอะไรอยู่ แต่ว่าถ้าอยู่ข้างในอ่ะมันจะ สบายตามากตอนกลางวัน นี่นะครับ อันนี้เป็นฝาแซก แต่ว่ามันอยู่ภายในบ้านเราก็เลย ทำให้มันเรียบแล้วก็ใช้ตะขอในการยกขึ้นตะขอเหล็กนะครับ อันนี้เป็นฝาทองเหลืองพอมันอยู่ในบ้านเราก็ต้องทำให้มันเรียบร้อยแต่ว่าสามารถเปิด service ได้นะครับ อันนี้เป็นแผง smart board นะครับเป็นโครง smart board ข้างในเป็นโครงเหล็กชุบกัลวาไนซ์ทำ smart board ทั้งสองด้านก็คือด้านหลังก็จะเรียบเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนิดนึง นี่ คือด้านหลังก็จะเรียบเหมือนกันนะครับช่องตรงนี้ห่าง30เซนขออนุญาตจากทางโครงการแล้วเนาะ ข้างในก็จะ เป็นอลูมิเนียมพร้อมมุ้งนะครับนี่เรามีมุ้งให้ด้วย นะครับมองจากข้างในเข้าไปมองจากข้างในไปเนี่ยมันจะ นี่เป็นแบบนี้ เป็นสีดำนะครับเข้ากับโครงเหล็กแล้วก็เข้ากับหลังคาด้วยสีขาวสีดำแบบ อันนี้ก็จะ เป็นห้องทำงานก็ได้ เพราะว่ามันจะแยกจากตัวบ้านจะทำให้แบบ อยู่คนเดียวแล้วก็ มีสมาธิในการทำงานมากขึ้น โอเคเสา หลังคาทั้งหมดนะครับไม่ได้ยึดตัวบ้านเลยไม่มีพุกตัวไหนยึดตัวบ้านเลยจะมีก็แค่ซิลิโคน ที่เก็บความเรียบร้อยของงานแค่นั้นเอง นะครับเสาตั้งออกมาจากตัวบ้านหมด นะครับจะไม่มีพุกตัวไหนยึดตัวบ้านเลยถ้าพื้นที่ตรงนี้ทรุด มันจะไม่ดึงตัวบ้านแตก โอเคไหม อันนี้ท่อน้ำฝน ท่อน้ำฝนเราก็จะฝัง ลงไปใต้พื้นนะครับมาลงที่บ่อ อันนี้บ่อทุกบ่อต้องเปิดได้นะครับปูนต้องเคลียร์ออกให้หมด เปิดง่ายปิดง่าย service ง่าย ลายต้องตรงกัน ก็ประมาณนี้สำหรับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับการดำเนินงานก็ประมาณ2เดือน ไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็วันนี้เรียบร้อยพร้อมส่งงาน 100% ขอบคุณ แฟนคลับ FC ทุกคนที่ติดตามอยู่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวเจอกัน ที่อื่น เดี๋ยวจะรีวิวงานให้อีกนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ